สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวนี้พาไปจกสายไฟ นี่จะรอดปะวะ ยิ่งขับรถก็โง่อยู่ โอเค ตอนไลฟ์มันจกไม่ได้อะขอเป็นอัดคลิปจกเอาแล้วกันเนาะ หวังว่าทุกคนคงไม่ว่าอะไรนะครับ โอเคปะ เฮ้ยตำรวจ เดี๋ยว โทรหาพี่เขียดกัน พี่เขียด พี่เขียด โอเค ฮัลโหลพี่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มาแล้วมาแล้ว วอลแล้วนะพี่
พี่มาแล้วพี่มาแล้วไอ้บอ 389 389 389โอเค
วอล โอเคครับ โอเคเดี๋ยวคุยกันนะวอ389อ๋อก็อยู่นี่วะ ใช่ปะวะ เออ389รอพี่เขียดเข้ามา
โลโลได้ยินปะ
โอเค ได้ยินครับ
โอเค
เดี๋ยวผมจกสายไฟเลยนะ
มาดิ
พี่อยู่ไหนอะ กระดาษเหรอ
จะไปกับพี่เหรอหรือเอารถแยกหรือไง
แยกแยกก็ได้พี่ จะได้ไวๆหน่อย
ใช่ใช่แยกดีกว่าพี่ต้องการสายไฟมากตอนเนี้ย
โอเคครับ แล้วไอ้นี่อะพี่ ไอ้นี่อยู่ไหมไอ้มันชื่ออะไรนะ ที่เป็นตำรวจเก่าอะ
อ๋อมันไปแล้วมันไปแล้วสแกนไปแล้ว
ใช่เหรอ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นไอ้มันขี่เจสเตอร์สีฟ้าไหมเหรอ ใช่มันปะ
ไอ้นี่ไงไอ้เจ้าของรถนี่ไง
อ๋อ โอเคพี่ ตำรวจ8คนกำลังวุ่นเลยอะ ไปไล่หน่อยดีวะ ไปไกลๆดีวะ อ๋ออ๋ออ๋อรู้ละรู้ละรู้ละเดี๋ยวไปไล่ดีกว่า ไปเหินหลังสนอ จึ๊ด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 ตรงนี้ล่ะ โอเค ตำรวจอยู่ปะวะตำรวจอยู่สนอปะวะไม่เป็นไรอยู่ก็มา
บังอยู่ไหนอะ
เอออยู่หลังสนอพี่ ว่าจะจกแล้วก็เหินขึ้นไฮเวย์
อ่ะจกเลยจกเลยเดี๋ยวพี่จกแล้วนะ
โอเคครับ เกือบชนเวน
นะ
โอเคพี่ ผมกำลังลงมาจกพี่
โอเค
มาดิ มาดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ เย็ดแค่ไม่มีพลาด มา โอเคฝนตก ชิบหายละลื่นดิอย่างนี้ โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตำรวจไม่น่ามาว่ะทุกคน ไม่ได้ยินเสียงวอเลย อุ้ย เอ้าตกแค่เนี้ย อุ้ยได้อันนี้ด้วยแจ๋ว ไปเลย ไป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  เออลืมเติมมัน
ข้ามเรือไปเลย
ใส่เสื้อดีกว่า เป็นไงบ้างพี่เขียด
อะไรอยู่แป๊บนึง
พี่วันกระเป๋าตู้รถตู้โดนยึดติดต่อ
โอเคครับ
ทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
ตังค์ไป ต่อตังค์หน่อยได้ไหม
เพิ่งเอาของมาเก็บพี่ เดี๋ยวผมไปจกต่อเลยเพราะว่าพี่โดนไล่อยู่ สัตว์เกือบชน ตรงไหนดีวะ แถวนี้มีปะจำได้ว่าแถวนี้มีอันหนึ่งไม่ใช่เหรอ นี่ไง มา ใช่ปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่เหรอ อะไรวะ เออ เออ เอออยู่ใส่นอ เออ เอาเฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง ฟืบวัดวงก่อนวัดวงก่อนโอเค ไป อุ้ยชิตเตอร์แล้วนะ หนึ่ง สอง สามสี่ไม่มีพลาด เฮ้ย มาไวยังอะ จะได้ทองแดงด้วยแจ๋วเลย เร็ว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  ไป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  เราชัวร์จกเสร็จไปเก็บเลย เกมมาโดนเยอะ ตังค์ไม่มี เหินดิครับ อย่ามีคนชน อุ้ยเชี่ย ตกใจเบิร์ด
นี่ไง ใช่ว่าตีตู้เซฟขึ้นได้ปุ๊บจับได้สไลด์ปุ๊บผมแผ่วเลย
โอเคไปเก็บ เอ้ย ลืมทำหน้าได้ไงวะเนี่ย
ใช่หลังจากได้ตู้เซฟได้สไลด์เงินหมดไป40,000แผ่วเลย
โอเค มิลลิ โอเค เก็บของก่อน
เอามาไว้หลบหลบมีดหลบไม้อ่ะ ใช่
ได้อีก2เส้น
มีแล้ว ใช่มันปล้นได้แล้วไงวันที่5เนี่ย
โอ้โหยอะไรของกูเนี่ย ไป ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง
ตีรอบเดียวเนี่ยสุดยอดไปเลย
เออ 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 เฮ้ย เสียงหวอว่ะ เสียงตรงไหนวะ ข้างบน เดี๋ยวไปจบหลังสนอดีกว่า แล้วเดี๋ยวเหินขึ้นข้างบนตรงนี้ โอเค เข้ารูนี้ เอ้ย ตรงนั้นก็มีนี่หว่า เสียงฮอนี่หว่า โอเค ตรงนี้เลย ทุกคนได้ยินเสียงฮอนผมปะ โอ้ย เอ้า อะไรวะเนี่ย โอเค ไป ไม่มีพลาด one two three four five I love you เฮ้ย ได้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวดูนะ หวอมาเลย 3 2 1 เฮ้ย ไม่มาวะ มาไหม มาไหม ไม่มาก็ฟรีอีกดิ แจ๋วเลยอะ ตอนนี้สายไฟต้องใช้เยอะ เฮ้ย โอ้ยเฮียตกใจ เดี๋ยวมางี้ก็ตกใจดิ เวยน
ปังเดี๋ยวพี่ดีตมอแป๊บนึง
โอเคครับ
ได้ยินปะ
ได้ยินพี่ โอเคพี่
โอเคเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง
โอเคครับ ไปเอาชัวร์เอาชัวร์ไปเก็บกัน ฟ้าฟ้าฟ้าเฮ้ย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  เกือบชนในเวน ไปต่อเนื่อง ไปต่อเนื่องทุกคน ตรงไหนดีที่เดิมไหม ที่เดิมก็น่าสนใจ ตรงไหนวะข้างหน้า ตรงนี้แล้วเข้านู่นก็ได้อยู่นะ แต่เสียงวออยู่ใกล้มากไม่เป็นไรเขาน่าจะไล่คนอื่นงั้นไม่เปิดหรอก ใช้โอเคใส่หน้ากากก่อน เอาทำไมไม่ใส่ ใส่ โอเค ไม่มีพลาดบอกเลยไม่มีพลาด งานถนัด จะพลาดได้ยังไง เดี๋ยวมาเลยดู ดูทวิตรอดีกว่า มีแจมๆไหม เฮ้ยเอาวะ อ๋ออันนี้สุดสีครีมนี่ไม่ใช่ขาว เอ้ย เฮ้ย ไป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  โอ้ดูแสงดิทุกคน โคตรแสบตา โอ้มันจะอะไรขนาดนี้วะเนี่ยแสง ไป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  โอ้แสบตาว่ะ แสงพระอาทิตย์เหรอ โอ้โหเย็ดเข้โคตรสุด โอเคอย่างนี้ก็เต็มแล้วดิ เฮ้ยพลาดได้ไงเฮ้ย เอ้า เฮียอะไรวะเนี่ย เอา
ทีจ้าขอโทษทีจ้า
โอ้รถผมพังวะเนี่ยคุณแล้วผมหนีตำรวจไงอะ
ขอโทษขอโทษไปผมไหมอะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรก็ได้ครับ
ขอโทษทีนะเอาตังค์ไปซื้อกล่องซ่อมไหมอะขอโทษทีจริงๆไม่เห็น
โอเคครับ ได้ครับเอามาแค่200พอครับเดี๋ยวผมไปซ่อมก็ได้
โทษทีนะจ้า
ผมไม่ได้อะไรหรอกผมกลัวรถมันพังหนีตำรวจไม่ได้ดิ
โทษทีโทษที
โอเคครับไม่เป็นไรครับเข้าใจครับเข้าใจน่าจะไม่เห็นแหละเนาะ
ใช่
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้มาโทษทีจ้าโทษที
โอเคครับขอบคุณมากครับ
บางพี่มาแล้ว
โอเคพี่ เดี๋ยวเจอกันกระลาดหน่อยพี่ผมเอาของให้ว่ามันเต็มรถเล็กละ
มาเจอกันกระดาษ
โอเคครับ โหใจหายแล้วเมื่อกี้จกอยู่มีคนมาชนรถเกือบพัง ดีนะตำรวจไม่มา
มายังมายังมาเร็ว
กำลังไปพี่จะถึงละโค้งเลี้ยวถึงแล้ว ที่มันจกอยู่ดีเปล่าพี่ โอ้ตำรวจจอดจี้ตูดรอเลยอะ
จบพี่จบต่อที่ต่อ
สวมรอยสวมรอยสวมรอย
เออสมร้อยสมร้อย
สวมรอย สี่ มาดิ สวมรอยสวมรอย
เออ
มาแล้ว เฮ้ยมันล่อกลับมาหาเราพี่
ไอ้ล่อมาไว้เฮีย
ไอ้คันเมื่อกี้ <laughs> มันล่อกลับมา
เอาไอ้เฮีย จ้าเฮ้ย
เออ อะไรครับเนี่ยไปพี่ไปไปไปเฮ้ยผมได้ทองแดงด้วยแจ๋ว
พี่ก็ได้พี่ก็ได้
ไปพี่ไปไปกระดาษเลยตำรวจไม่น่าเห็นหรอก
พี่เติมน้ำมันนึง
โอเคครับ
เติมน้ำมันกระหลักก็ได้
เออกระดาษมีอยู่พี่
รถบ่มีน้ำมันอันที่เฮานัดกันอย่าว่าจังสี่จังสันนายก็โทษเลยแหละเอ้ามึงหายไปไหนอ่ะเอ้า
เฮ้ย <laughs>
มึงหายไปไหนอ่ะ
โอ้ยพี่ตรงนี้ทุกรอบเลยว่ะตรงอื่นไม่เป็นนะเป็นแค่ตรงเนี้ย
เอามึงหายไปไหนอ่ะ
ผมมีวิชาพี่วิชาลับ
ไม่ใช่
คามุยคามุย เฮ้ยพี่ตำรวจอยู่กระลาด
มึงมายังมึงมายัง
มาแล้วพี่คามุยเมื่อกี้คามุยผมฝึกอยู่พี่ยังใช้ไม่ค่อยคล่องใช่ใช้ไม่ค่อยคล่อง
เอาฝึกเหรออ๋อ
ทวิตมีแต่เด็ดเด็ด
ตำรวจอยู่นอกเมืองนี่หว่าลาก่อนโคเคนเผาจุด อ๋อตรงนี้นี่หว่า
อ๋อเขาออกไปไล่ไอ้
เออใช่เผาออกไปเผาจุดใช่
พวกยาเหรอพี่ อ๋ออ๋อผมเห็นว่าฮอออกอยู่ผมว่าอยู่ว่าฮอไปไหน
อ๋อจุดโคเคนนี่หว่าเฮีย
อ้าว โอ้โหอย่างนี้คนอื่นมันก็มีสิทธิ์รู้ไหมเนี่ย ป่ะพี่
จกต่อเลยจกต่อเลย ตามมาตามมา
พี่รถพี่ก็พุ่งเกิน
เอ้ยเติมน้ำมันก่อนแป๊บนึง
โอเค
น้ำมันหมดน้ำมันหมด ไปตามมาดิตามมาดิ
ตามอยู่พี่ใจเย็นรถพี่แรงอ่ะ เป็นไงบ้างพี่เคียร์
ไล่อยู่
โอเค
จกเลยรอดอยู่พี่รอดอยู่
โอเคครับเดี๋ยวผมจกเลย
สบายสบาย
ไอ้น้องคนนั้นมันก็รอดนะ
ไล่ไม่ดูรุ่นไงตำรวจไล่ไม่ดูรุ่น
เออมันคิดจะวัดกับ XA อ่ะ
ป้าพี่มัธยมมันประถมอ่ะ
เออมันอนุบาลนุ่นพี่ให้มันเยอะเกินไป
เอ้ยใช่เหรอ
เออ
ไปนะพี่เหินโดนเล่นก่อน
โอเคครับ ไปต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ตรงนี้น่าจะได้นะ สี่ ห้า ผีเหี้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อผีที่เกิดอยู่แล้วตามแมป
บังอยู่ไหนบัง
เออโดนไล่อยู่พี่
รับหน่อย
อยู่ไหนพี่
ไอหลังไอมาทางมาสนามบินนะฮัลโหล
ทางมาสนามบินผมโดนไล่อยู่ด้วยแล้วพี่
เย้ย โอเค
ไม่น่ารีบจกเลย
ไปหนีไปหนีไป
พี่เขียดเป็นไงบ้างพี่
ยังรอดยัง
รอดแล้วพี่
อะ
รอดแล้ว
อะไร
รอดแล้วพี่รอดแล้ว
โอเคโอเคเจอกระหลาดแล้วเจอกระหลาดพี่กำลังไป
โอเคครับ
แป๊บนึงนะ ล้อแปลกๆเฮียกูใส่ล้อนี่กูเฮียเลย
<laughs>
ไม่เหลือแล้วครับ
เราไปคุยกันอีกที่
ทุเรียนขึ้น มันราคาเท่ากันนะทุเรียนคุณเท่าไหร่ อ๋อ เดี๋ยวผมจะ ลูฟี่ลูฟี่
พี่เขียดมีสัก100ไหมพี่จะไปซ่อมรถ
พี่ว่ารับเป็นไอ้เหี้ยพอเหี้ยอะไรเป็นพ่อล้อไอ้เหี้ย
ล้อเหรอพี่
เป็นพ่อล้อ
พี่อยู่ไหนพี่ อู่เหรอ
พี่รู้สึกตำรวจอยู่ใกล้พี่ ปังเรามารับพี่หน่อยพี่รถพัง
จะเปลี่ยนสีดำครับ
ไปดูกันครับ สวัสดีครับผม
โอเคพี่
ตอนนี้มันชื่อเฉาก๊วย
ช่างผมมี 150 ผมเดี๋ยวผมมาจ่ายอีกทีหนึ่งช่างขอก่อน
ไม่เป็นไรมาถึงอู่แล้ว โอเคโอเคโอเค
อ่าโอเค
เดี๋ยวผมต้องรีบไปรับพี่
อ่ะเช็ดหน่อยครับช่างเช็ดหน่อย
อย่าบอกนะว่าช่างบินอะ
ว่าไง
ช่างบินเหรอ
ครับผมช่างบินครับ
โอ้โหเลขหนึ่งว่าแล้ว เอ้ยพี่เขียดจ่ายให้ผม50ด้วยเลยพี่ตังค์ไม่พอ
อืม
เมื่อกี้
สิบเหรอ
ใช่ใช่50ผมจ่ายไปแล้ว50หนึ่ง
เพราะอะไร
อ๋อหนึ่งครับ
พี่เป๋าหนึ่งอะ
เช็ดไหมครับ
<laughs> ไม่ไม่เออไม่เป็นไรครับ
โอเค
พี่เขียด ตำรวจมาพี่ตำรวจมา ไม่ช่างเช็ดด้วยก็ดีครับ
โอเค
ครับ
ต้องเช็ดไปซ่อมไปเกก่อนไม่ต้องเช็ดไปซ่อมไปเกก่อนซ่อมไปเกข้างในก่อน
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ อ่า <coughs> โอ้ยโอ้โหเกือบเหยียบ
332 สีส้มยังไม่หลุดคดีนะครับ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมขึ้นรถแล้วครับสวัสดีครับยืนทวนไว้หน่อยครับ